ชยาสนาคตาพุทธาเชตวามารังสาวนังจตุสัจจาสพังรสังเยปิวิงสุนราสภาตันหังกราทโยพุทธาอาทวีสตินายกาสะเพปติทิตาไมหังมัทเกเตมุนิสราสี เสปติธิโตไมหังพุทโธธรรมโมทวิโลจะเนสังโคปติธิโตไมหังอุเรสาภาคุนาการโหทะเยเมอนุรุตโทสารีปุตโตจะทาคีเนโกทันโยปิธิภาคัสมิงโมคนลานโนจะวามะเกต ทากิเนสวเนไมหังอาสุงอานันทาราหุลากาสโปจะมหานาโมอุพาสุงวามะโสตะเกเกสโตปีธิพาคาดสมิงสุริโยวะปะพังกรโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสพิโตมุนิปุงคาโวกุมารกาศาโป เทโรมาเหสีจิตตวัทโกโซไมหังวัฒเนนิจจังปฏติถาสิคุณาการโอปุโนังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทธศิวลีเทราปัญจะอิเมชาตานาลาเตติรกามมมาเสสาสีติมหาเทราวิชิตา ชินาสาวกาเอตาสีติมหาเทราชิตาวันโตชิโนรสาชรันตาศีลเตเชนังขมังเคสุสันติตารตาังปุระโตนาสีทากิเนเมตาสุตตกคังทชาคังปาชะโตนาสีวาเมอังคุลิมาละกังขันธโม พระปริตันจะอาตานาติยสุตตกังอากาศเสชาทนังอาสิเสสาปาการสันทิตาชินานาวรสังยุตตาสาตาปาการาลังกตาวาตาปิตาธิสันชาตาพาหิราชาตุปาทวานาเสสาวินยังยันตุอนา ันตชินเตชะสาวาสโตเมสกิเจนะสัทธาสัมพุทธปัญเรชินปัญจรรมาชัมหิวิหารตั้งมหิตาเลสัทธาปารนตุมังสาเพเตมหาปุริสาสะพาอิเจวะมันโตสุขุโตสุรโคชินานุภาเวนะชิตุปา ทโวธรรมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรยโยสธัมมานุภาวะปาลิโตจารามิชินาปัญชเรติ